สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO series วันนี้ KYOTO ก็จะมา spoil ซีรีส์จีนเรื่องขโมยหัวใจนายสันโดษในตอนที่ 5-8 ให้ทุกคนฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการ spoil กันได้เลยค่ะพระเอกถามนางเอกคุณแน่ใจนะว่าเป็นใครไม่ได้เป็นอย่างอื่นนางเอกเถียงแล้วจะเป็นอะไรได้อีกล่ะฉันจะสุกอยู่แล้วเนี่ยและแซวพระเอกคุณเขินใช่ไหมล่ะแล้วน้องหน้าหวานก็มาหาพระเอกเธอถามว่านางเอกเป็นใครกันทำไมถึงมาอยู่ที่นี่พระเอกจึงตอบว่านางเอกเป็นเพื่อนคนหนึ่งของเขาน้องหน้าหวานแซวแต่เธอดูเหมือนนางมารร้ายมากกว่านะทำเอาพระเอกอมยิ้มเบาๆพระเอกถามว่าเธอกลับมาทำไมเธอเล่าว่าเธอใกล้เรียนจบแล้วและกลับมาทำวิทยานิพนธ์ชาหอม10 ลี้ที่พระเอกกำลังปลูกอยู่และเอาหนังสือแนะนำการปลูกชาให้พระเอกเธอบอกพระเอกเขาก็น่าจะรู้ว่าน้าของเธอปากร้ายแต่ใจดีเขารื้อโรงเรือนของคุณคงไม่ใช่เจตนาที่แท้จริงแต่ไม่เป็นไรเธอจะเรียกเพื่อนมาช่วยเองพระเอกบอกว่าไม่เป็นไรเขาทำเองได้และให้เธอรีบกลับไปหาน้าของเธอน้องหน้าหวานต่อว่าพระเอกทำไมรีบไล่เธอกลับไปจะรีบไปอยู่กับนางมารร้ายหรอเธอไม่สบายก็ไปหาหมอสินายเอกก็หลับต่อแล้วอ้อนพระเอกเธอหิวน้ำจังเลยแต่กลับกลายเป็นน้องหน้าหวานที่เดินเข้ามาเธอขอดูว่านายเอกตัวร้อนแค่ไหนนายเอกบอกว่าไม่เป็นไรก็ได้มั้งเราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นเธอเลยแนะนำให้นายเอกไปโรงพยาบาลป่วยอยู่ที่นี่ก็รักษาไม่หายหรอกเมื่อพระเอกเข้ามานายเอกก็อ้อนฉันไม่สบายคุณต้องอยู่เป็นเพื่อนฉันนะพระเอกแซวดูท่าทางเป็นหนักอยู่นะสงสัยประคบร้อนมากเกินไปนายเอกคิดโป๊แตกได้ยังไงกันพระเอกเตือนไม่ต้องทำร้ายตัวเองเพื่อรั้งผมขนาดนี้ก็ได้นะเจว่านหางหยิบมาใช้ได้เวลาจะซ่อนอะไรก็ทำให้มันเนียนหน่อยแล้วพระเอกกับน้องหน้าหวานก็มาช่วยกันสร้างโรงเรือนใหม่นายเอกแล้วกาแฟมาบริการแต่แล้วก็มีรถขับมาหลายคันนายเอกเตือนพระเอกบอกว่าอย่าไปเพราะกลัวพวกเขาจะมาทำลายชาของพระเอกอีกแต่ความจริงแล้วพวกเขามาหาพระเอกเพราะน้องหน้าหวานโทรตามเขาถามว่านายเอกเป็นใครเธอเลยแนะนำว่าเป็นแฟนพระเอกทำเอาทุกคนอึ้งกันไปหมดนายเอกแซวเธอล้อเล่นเธอเป็น food blogger แล้วเขาก็พาคนงานมาช่วยพระเอกน้องหน้าหวานกระหนุงกระหนิงกับพระเอกสองคนจนนายเอกแอบคิดหรือว่าความพยายามของเธอหลายวันมานี้จะสูญเปล่าเพราะผู้หญิงคนนี้นะแต่พวกเขาอาจจะรู้จักกันมานานกว่าเลยสนิทกันก็คงเป็นเรื่องปกติพอพระเอกไม่ยอมกลับบ้านนายเอกก็น้อยใจเอาแต่คุยกับลูกเป็ดเธอบอกลูกเป็ดว่าจะล็อกประตูบ้านไม่ให้พ่อเข้าบ้านแล้วเพราะเขางี่เง่ากับคนรักเก่าแต่แล้วนายเอกก็เปลี่ยนใจแถมเธอยังเตรียมอาหารเย็นไว้ให้พระเอกเห็นก็ยิ้มออกมาเบาๆวันต่อมาพวกเขาก็ช่วยกันสร้างโรงเรือนต่อนายเอกตามออกมากับลูกเป็ดเพื่อช่วยดูแลพระเอกเมื่อพระเอกจะล้มนายเอกก็รีบเข้าไปช่วยทำให้น้องหน้าหวานไม่พอใจเอาเป็ดมาเดี๋ยวก็มาเหยียบย่ำต้นชาหรอกนายเอกต่อว่าที่เธอมาว่าลูกเป็ดพระเอกเลยให้นายเอกพาลูกเป็ดเข้าบ้านไปก่อนเมื่อถึงเวลากินข้าวน้องหน้าหวานก็บอกพระเอกว่านายเอกแกล้งป่วยเพื่อประวิงเวลาเธอคงมีเจตนาที่ไม่ดีนายเอกกลับมาพระเอกก็ชวนเธอกินข้าวด้วยกันแต่แล้วนายเอกก็งอนเข้าบ้านไปแต่เธอก็มานั่งเสียใจนี่เธอพลาดโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดพระเอกไปแล้วแล้วนายเอกก็เผลอหลับไป ตื่นมาเมื่อไม่เจอลูกเป็ดก็รีบตามหา พระเอกเห็นก็ออกไปช่วย แต่น้องหน้าหวานก็ห้ามไว้ คุณจะเสียเวลากับเธอไปถึงเมื่อไหร่กัน คุณเคยตั้งปณิธานไว้ว่าถ้าปลูกชาไม่สำเร็จก็จะไม่สนใจอย่างอื่น แต่พระเอกก็เอามือเธอออกแล้วไปช่วยนางเอกตามหาลูกเป็ด นางเอกตามมาก็เจอกับลูกเป็ดที่ลานขอพร เมื่อมองไปบนท้องฟ้าเห็นดวงดาวมากมาย ก็ยืนมองอย่างมีความสุขแล้วพระเอกก็เดินเข้ามาพอดี นางเอกก็ถามว่าเขามาทำไม พระเอกพูดบนเขากลางคืนมืดและอันตราย นางเอกประชดฉันไม่ได้เป็นอะไรกับคุณจะมาสนใจทำไมกัน พระเอกพูดแต่มันอาจมีงูนะ นางเอกเลยรีบเดินเข้ามาหาเขา พระเอกรีบเอาเสื้อคลุมให้นางเอกอย่างห่วงใย นางเอกอ่อยสวมให้แล้วไม่กอดหน่อยหรอ พระเอกจ้องหน้านางเอกแล้วเดินไปไกลๆทำเอานางเอกว้าวุ่นไปหมด แต่แล้วพระเอกก็แค่เอาลูกเป็ดไปอุ้ม นางเอกจับใบหน้าพระเอกขึ้นมาแล้วมองหน้าเขาทำเอาพระเอกตื่นเต้นไม่น้อย แล้วนางเอกก็ให้เขามองไปบนท้องฟ้า มันมีดาวเยอะมาก ต่อมานางเอกก็หลงตัวเอง ว่าพระเอกนั้นแท้จริงแล้วเป็นห่วงเธอ แต่ทำเป็นเอาลูกเป็ดมาอ้าง ใจหวั่นไหวแต่ยังปากแข็งอยู่ เมื่อพระเอกเดินมานางเอกจึงรีบเข้าไปเรียก เธอถามว่าเขาจะไปไหน พระเอกบอกว่าเขาจะไปย้ายต้นกล้า เพื่อนนางเอกเล่าให้น้องเย่ฟังว่าตอนนี้นางเอกลำบากมาก เธอยอมขายกระเป๋าที่พวกเราซื้อให้เพื่อเอาเงินมาจ่ายเงินเดือนทุกคนทำเอาน้องเย่รู้สึกผิดที่จะลาออก แล้วน้องเย่ก็มาบอกกับนางเอกว่าเขาจะเป็นหุ้นส่วนของเธอต่อไปทำให้นางเอกดีใจไม่น้อย ส่วนอาของพระเอกตอนนี้เขาก็มาบอกกับชาวบ้านว่าเมล็ดกาแฟปัจจุบันราคาถูกลงมากต้องพัฒนาสายพันธุ์ใหม่เท่านั้นถึงจะทำให้ทุกคนอยู่รอดได้ เขาต้องการที่ดินบนเชิงเขาเพื่อพัฒนากาแฟสายพันธุ์ใหม่ นั่นจะทำให้ชาวบ้านกลับมามีกำไรอีกครั้ง เพื่อนจึงเดินมาเมาส์กับนางเอกว่าความจริงแล้วอาของพระเอกเกลียดพระเอกมากตั้งแต่แม่พระเอกตายไป แต่วันนี้เขามาแปลกกับสนับสนุนให้พระเอกปลูกชานางเอกจึงคิดว่าการทำให้พระเอกลงจากเขานั้นดูยากกว่าเดิมไปอีก เธอเลยคิดจะมาทำลายต้นชาของพระเอก แต่เมื่อมาถึงเธอก็ไม่กล้า แล้วพระเอกก็เข้ามาพอดี นางเอกจึงบอกว่าเธอมาดูต้นกล้าเฉยๆ พระเอกบอกนางเอกคืนนี้ฝนจะตก เขาเลยมาดูโรงเรือนและจะขุดลอกน้ำบริเวณรอบๆไม่ให้ท่วมต้นกล้า แต่แล้วฝนก็ตกลงมานางเอกเลยขอตัวกลับก่อน พระเอกจึงเอาเสื้อใส่ให้เธออย่างห่วงใย นางเอกถามแล้วเขาล่ะ พระเอกพูดไม่ต้องห่วงฉัน ก่อนจะเดินเท่ๆไปขุดลอกคูน้ำกลางสายฝน นางเอกเห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยพระเอกทั้งคู่ช่วยกันทำจนเสร็จ นางเอกสารภาพว่าแท้จริงแล้วที่เธอมาวันนี้ก็เพื่อเหยียบต้นกล้าของเขาให้ตาย พระเอกตอบว่าเขารู้ นางเอกพูดฉันเกือบทำมาแล้ว แต่เพื่อนกันก็ต้องช่วยกันละกันไม่หักหลังกัน พระเอกพูดแต่นางเอกช่วยเหลือเขาไม่ได้หักหลังเขาเลย พวกเราช่วยกันปกป้องต้นกล้าเป็นอย่างดี นางเอกจึงถามเขาเป็นคน top form มากและมีความรู้ทำไมต้องทำตัวเป็นพระสงฆ์ปลูกชา คุณมีความในใจอะไรที่ไม่สะดวกบอกฉันใช่ไหม พระเอกก็ได้แต่เงียบ นางเอกจึงพยายามสืบหาจากป้าข้างบ้านที่ชอบรู้ดีไปหมด แต่ป้าข้างบ้านกลับให้หนังสือนางเอกมาอ่าน เธอไม่เข้าใจว่าคนเราที่ใช้ชีวิตปัจจุบันอย่างดีแล้วทำไมถึงยึดติดกับอดีต พระเอกเอาอาหารมาเสิร์ฟ แต่มันก็ดูจืดชืดไปหมด นางเอกเลยชวนพระเอกไปเติมความหวานให้ร่างกาย นางเอกสอนพระเอกทำยำสตรอเบอรี่ พอเขาทำกันไปป้อนกันไปด้วยความน่ารัก เสร็จแล้วนางเอกก็มาให้พระเอกชิม พระเอกเล่าเคยมีคนบอกผมว่าการกินของหวานทำให้เราอารมณ์ดีขึ้น นางเอกถามว่าใครบอก พระเอกตอบแม่ของเขา นางเอกอวยตัวเองคุณป้ารสนิยมดีเหมือนเธอเลย แล้วนางเอกก็เก็บยำสตรอเบอรี่ให้พระเอกก่อนจะยกกาต้มน้ำและของทุกอย่างให้พระเอกเลยถามเธอจะไปแล้วหรอนางเอกปฏิเสธเธอแค่อยากให้เขารับรู้ความอบอุ่นจากเพื่อนคุณควรสนใจผู้คนทิวทัศน์และคนรอบข้างบ้างนะในอนาคตจะได้รู้จักอะไรใหม่ๆพระเอกชมวันนี้คุณพูดดีมากแต่หนังสือบอกไว้บางครั้งมนุษย์เราก็จมปลักอยู่ในอดีตเพราะความโชคร้ายแต่ยังไงก็ต้องยอมรับมัน อามาหาพ่อพระเอกเพื่อถามว่าทำไมเขาถึงระงับโครงการของเซียนเซียนเธอเป็นบล็อกเกอร์ชื่อดังที่มีคนติดตามเป็นล้านแต่กลับให้ความสนใจนางเอกที่มีผู้ติดตามแค่200,000พอพระเอกเลยมาหานางเอกบอกว่าเขายอมแพ้แล้วนางเอกพยายามอธิบายว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้ตอนนี้เธอเข้าใจพระเอกแล้วเขามีความทรงจำเลวร้ายอยู่ช่วงหนึ่งขอเพียงเธอหาให้เจอจะต้องแก้ไขได้อย่างแน่นอนพ่อเลยบอกว่าที่พระเอกขึ้นเขาเป็นเพราะแม่ของเขาเสียชีวิตเรื่องนี้นางเอกแก้ไขไม่ได้หรอกนางเอกก็บอกว่าตอนนี้เธอกับพระเอกเป็นเพื่อนกันแล้วพอจึงขอโทษนางเอกทางบริษัทตัดสินใจยกงานนี้ให้เซียงเซียงไปแล้วนางเอกเศร้ามากจึงกลับมาที่บริษัทแต่ไม่กล้าบอกน้องเย่ว่าเธอเสียงานไปแล้วเพราะเขาตั้งใจมากพระเอกตอนนี้เมื่อนางเอกไม่อยู่เขาก็นั่งคิดถึงช่วงเวลาที่คุยกับเธอแล้วเอาผ้าที่นางเอกขอพรขึ้นมาดูและยิ้มออกมานางเอกเริ่มออกมารีวิวร้านอาหารโดยมีน้องเย่คอยเป็นผู้ช่วยพระเอกที่นั่งรอนางเอกอยู่น้องหน้าหวานก็เข้ามาบอกว่าไม่ต้องรอแล้วตอนนี้นางเอกกำลังไลฟ์สดอยู่น้องหน้าหวานถามพระเอกทำไมเขาถึงเก็บนางเอกไว้ข้างกายทั้งๆที่เธอดูไม่มีประโยชน์อะไรกับเขาเลยเธอมีค่าตรงไหนหรอพระเอกตอบว่าเธอน่าจะเข้าใจเขาน้องหน้าหวานจะคอมเมนต์ต่อว่านางเอกพระเอกก็รีบปกป้องที่เธอต้องชมร้านก็เพราะเป็นงานของเธอนะนางเอกชิมอาหารแต่มันก็ไม่สดเท่าไหร่เธอจึงเอาไวน์มาดื่มแต่แล้วไวน์ก็หกใส่ชุดซึ่งมันก็แพงมากน้องเย่จึงรีบเข้าไปเช็ดให้แฟนคลับจึงเชียร์ให้ทั้งสองคนคบกันทำเอาพระเอกถึงกับนั่งไม่ติดแล้วนางเอกก็ชิมเมนูต่อไปแต่แล้วอาหารก็ไม่สดและมีแมลงวันเธอจึงเลิกไลฟ์และบอกกับเจ้าของร้านไปตามตรงแต่นั่นก็ทำให้เจ้าของร้านไม่พอใจ นางเอกตอบว่าแบบนี้มันไม่ถูกต้องที่ให้เธอมารีวิวอาหารที่ไม่ถูกหลักอนามัยเจ้าของร้านตอบว่านางเอกมีผู้ติดตามแค่200,000ก็แค่แฟนคลับปลอมๆทำไมถึงมากล้าว่าร้านเขานางเอกร้องไห้ทำไมเธอเจอแต่คนแบบนี้นะฮาวเว่ยคอฟฟี่ก็ทำแบบนี้กับเธอแล้วทั้งสองคนก็โวยวายใส่กันนางเอกขอโทษน้องเย่ที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ที่เธอรับปากไว้เธอทำไม่ได้สักอย่างเลยแล้วพระเอกก็เข้ามาหานางเอกเธอถามว่าเขามาได้ยังไงพระเอกเห็นทั้งสองคนโดนกักตัวไว้นางเอกถามเขาคือคนที่โทรไปที่สำนักงานดูแลการตลาดหรอพระเอกยอมรับและเตือนนางเอกว่าต่อไปอย่าดื่มเหล้าอีกเขาเลยขับรถมารับและพานางเอกกลับบ้านเมื่อมาถึงน้องเย่และพระเอกก็ยื่นมือให้นางเอกจับพร้อมกันแล้วนางเอกก็จับมือพระเอกทำเอาเขาแอบยิ้มดีใจ สองหนุ่มช่วยกันประคองนางเอกเข้าบ้านและช่วยกันเก็บรองเท้า น้องเย่ขอพระเอกค้างที่นี่สักคืน เขาก็ตกลง นางเอกหลับอยู่ตื่นมาก็หิวน้ำเลยลุกมาดื่ม เธอเห็นพระเอกนั่งอยู่ด้านนอกเลยเดินออกมาถามดึกป่านนี้ทำไมยังไม่นอน นี่ไม่ใช่ไลฟ์สไตล์คุณเลยนะ พระเอกถามนางเอกนี่คุณส่างเมาแล้วหรอ นางเอกเมาค้างเธอนอนไม่หลับ พระเอกสงสัยเป็นเพราะเรื่องงานใช่ไหม นางเอกเลยถามว่าเขารู้ได้ยังไง ผมบอกคุณตั้งนานแล้วว่าอย่าไปเชื่อคำพูดของพ่อผมนางเอกอธิบาย เพราะนั่นเป็นความหวังสุดท้ายของเธอ ยังไงก็ต้องลองดูก่อน แต่ตอนนี้ก็ดีแล้ว ฉันจะได้ไม่ต้องฝืนความรู้สึกของตัวเอง แล้วคุณก็จะได้ปลูกชาไม่ต้องเดือดร้อนที่มีฉันมาวุ่นวายอีก พระเอกเลยถามว่าพรุ่งนี้จะย้ายออกหรอ นางเอกบอกว่าเธอต้องไปแล้ว แต่ฉันมีเรื่องจะบอกคุณ ช่วงเวลาที่ฉันมาอยู่บนเขา ฉันเห็นว่าคุณมีเรื่องในใจมาตลอด ดูเหมือนคุณยึดติดกับอดีตไม่ยอมปล่อยวาง แต่ฉันจะบอกว่า ไม่ว่ายังไงชีวิตคนเราก็ต้องเดินไปข้างหน้า พระเอกถามทำไมคุณต้องพูดเรื่องพวกนี้ด้วย นางเอกอธิบายเพื่อนกันก็ต้องช่วยเพื่อนดีขึ้นไม่ใช่หรอ แล้วพระเอกก็มองนางเอกไม่วางตา นางเอกยิ้มอย่ามองเธอแบบนั้นสิ เธอกลัวว่าจะมีเรื่อง พระเอกพูดกับนางเอก แต่ตอนนี้คุณก็ยังเอาตัวเองไม่รอดเลยนะ นางเอกเลยขอตัวไปเฝ้าพระอินทร์เช้าวันต่อมาเธอได้รับโทรศัพท์ว่าพ่อพระเอกเรียกไปพบเพื่อนนางเอกมาบอกอาว่านางเอกได้รับคะแนนโหวตสูงสุดทำไมถึงเลือกเซียนเซียน อาตอบว่าที่เธอมาสืบข้อมูลทางธุรกิจให้นางเอกแล้วรุ่นน้องก็มาเห็นนางเอกก็ทักว่าทำไมวันนี้แต่งตัวดีจังเลย มาฉลองให้เธอหรอ เมื่อพ่อพระเอกอามาถึง รุ่นน้องก็รีบแขวะเมื่อวานนางเอกทำงามหน้าไม่น้อยเลยนะ แต่พ่อกลับบอกว่านางเอกสามารถเป็นกระแสให้ฮาเว่ยคอฟฟี่ได้ ถือเป็นการโฆษณาแบบไม่ต้องจ่ายเงิน นางเอกขอโทษเมื่อวานเธอดื่มเยอะไปเลยพูดถึงบริษัทไปแบบนั้น รุ่นน้องยุยงว่านางเอกตั้งใจต่อว่าบริษัทอาก็เห็นด้วยแล้วพระเอกก็เดินเข้ามาถามว่าคู่มือของบริษัทว่าไว้ว่ายังไงก่อนจะบอกกับอาว่าวันนี้บริษัททำยอดขายทะลุ100 ล้านแล้ว ผู้คนสนใจเรื่องภัตตาคารเมื่อวานแล้วเช้านี้นายเอกก็ขอโทษบริษัทอย่างเป็นทางการแล้ว เลยทำให้ยอดขายของบริษัทเพิ่มขึ้น นี่เป็นการตลาดที่คุ้มค่าที่สุดไม่คว้าไว้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วทำให้อาเงียบไป แต่เขาก็สงสัยว่าพระเอกกลับมาทำไม เขาเลยบอกว่าเขาอยากสืบทอดบริษัททำให้อาไม่พอใจแล้วเดินออกไป พอเดินมาบอกกับนางเอกว่า พระเอกยอมลงมาจากเขาเพื่อช่วยเหลือเธอ เขาต้องชอบเธอแล้วแน่ๆทำให้นางเอกยิ้มแก้มปริแล้วเพื่อนนางเอกก็มาขอลาออก แต่อาก็เสนอเงินเดือนเพิ่มให้3 เท่าและขอให้เธอรายงานเรื่องของนางเอก เพื่อนเลยอยู่ต่อเพราะอยากช่วยเหลือนางเอก ด้านพระเอกก็มาซื้อผ้ากันเปื้อนให้ลูกเป็ด นางเอกเลยมาช่วยเลือก แล้วพวกเขาทั้งสองคนก็ช่วยกันเลือกของให้ลูกอย่างมีความสุขแล้วนางเอกก็พาพระเอกมาเลือกโทรศัพท์มือถือเพื่อให้เป็นของขวัญ พระเอกเล่าเมื่อวานผมดูไลฟ์สดแล้วนะ ในฐานะที่พ่อผมเป็นผู้บริหารบริษัทฮาเว่ยคอฟฟี่มีพฤติกรรมลำเอียงอยู่บ้างไม่ยุติธรรมสำหรับคุณเลยนายเอกถามคุณก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่หรอทำไมเมื่อก่อนถึงแกล้งทำเป็นมองไม่เห็น พระเอกเขินตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันไง นายเอกยิ้มเพื่อนประเภทไหนหรอพระเอกตอบก็เพื่อนที่เลี้ยงเป็ดด้วยกันไงนายเอกเลยบอกว่าการดูแลลูกสาวเป็นสิ่งที่พ่อแม่ต้องทำเหตุผลนี้ฟังไม่ขึ้นนะแล้วนายเอกก็ให้พระเอกเลือกโทรศัพท์แต่เขาก็ไม่ยอมใช้นายเอกจึงถามแล้วถ้าเธอจะติดต่อเขาล่ะพระเอกก็ไอ้นางเอกเธอติดต่อเขาทำไมนายเอกตอบก็แค่อยากส่งข้อความหาพระเอกเลยเลือกรุ่นโบราณสุดๆแต่นายเอกก็ตั้งชื่อเขาและเธอเป็นพ่อแม่เป็ดน้อยพระเอกกลัวคนอื่นเห็นแล้วจะเข้าใจผิดนายเอกกลัวคนอื่นเข้าใจผิดเพราะเรื่องสมมติพวกนี้นะหรอพระเอกเลยเถียงไม่ได้แล้วนายเอกกับน้องเย่ก็มาฉลองเพื่อนที่เธอมีโอกาสได้งานเพื่อนจึงถามถึงความสัมพันธ์ของนายเอกและพระเอกตอนนี้ที่บริษัทเขาลือกันให้ทราบที่พระเอกลงมาจากเขาเพื่อช่วยนางเอกเขามีใจแน่ๆนายเอกอธิบายว่าเธอกับพระเอกเป็นแค่เพื่อนที่เลี้ยงเป็ดด้วยกันเท่านั้นเพื่อนเตือนนางเอกอย่าไปหลงกลซิกแพคของพระเอกล่ะนางเอกบอกว่าไม่มีทางแต่แล้วเธอก็ปิ๊งไอเดียว่าจะย้ายขึ้นไปไลฟ์สดบนภูเขาและอยู่กับพระเอกดีกว่าน้องเย่ก็รีบห้ามแต่นางเอกกลับบอกว่าเธอจริงจังนางเอกมาถึงคนย้ายของก็ไม่อยากให้ขึ้นเขาเพราะมันไกลเกินไปนายเอกไม่ยอมจ่ายเงินเขาเลยมาแย่งกระเป๋าพระเอกมาปกป้องนายเอกไว้แต่เมื่อเห็นของที่นายเอกเตรียมมาก็แทบช็อกนายเอกเข้าบ้านมาก็รีบมาร์กหน้าด้วยโคลนพระเอกเข้ามาเห็นก็ถึงกับถอยหลังหนีนี่ผีหรือเปล่าเดินออกมาก็เจอกับหุ่นยนต์ทำความสะอาดเขานั่งสมาธิอยู่แต่เราก็ได้ยินเสียงคนตอกประตูจึงต้องลุกขึ้นมาดูนายเอกไลฟ์สดให้คนทั้งบ้านดูการตกแต่งที่พักบนเขาของเธอและเอาต้นไม้ชิงช้ามาติดตั้งมากมายพระเอกบ่นทำไมคุณเสียงดังแบบนี้ผมนั่งสมาธิไม่ได้เลยนะนายเอกเลยรีบปิดเอาที่ป้องกันเสียงสวมให้พระเอกทำให้เขาหวั่นไหวกับเสียงหายใจของเธอพระเอกตกอยู่ในภวังค์แห่งความรักนายเอกถามคุณจ้องฉันทำไมกันพระเอกเลยถามคุณมาอยู่บนเขาไม่สนใจบริษัทแล้วหรอนายเอกตอบว่าพ่อของสนใจการตลาดของเธอเธอเลยย้ายทั้งคนทั้งบริษัทมาอยู่บนเขาไปเลยส่วนน้องเย่ก็กำลังขึ้นเขามาหานางเอกเขาก็เจอกับน้องหน้าหวานทั้งสองคนเลยเดินขึ้นเขามาด้วยกันด้านนายเอกกับพระเอกก็นั่งทะเลาะกันเรื่องริงโทนพระเอกเอาโทรศัพท์คืนให้นายเอกก็ไม่ยอมเลยยัดไปในเสื้อของเขาแต่มือถือเจ้ากรรมก็ดันตกไปยังน้องชายของพระเอกแล้วน้องหน้าหวานก็มาขอพักกับพระเอกด้วยเพื่อศึกษาเรื่องชาส่วนน้องเย่ก็ขึ้นมาเป็นผู้ช่วยนางเอกเพราะกลัวนางเอกทำคนเดียวไม่ไหวนายเอกและพระเอกไล่พวกเขากลับไปก่อนที่ฝนจะตกแต่พอฟ้าร้องทั้งสองคนก็รีบเข้าบ้านไปทันทีพวกเขามองหน้ากันอย่างหงุดหงิดแล้วนางเอกก็ต้องนอนกับน้องหน้าหวานแต่เธอก็ดูคู่จิ้นและหัวเราะเสียงดังจนนางเอกนอนไม่ได้พวกเขาจึงแย่งตำแหน่งนางเอกกันแต่น้องหน้าหวานบอกว่าตำแหน่งนางเอกของพระเอกนั้นต้องเป็นของเธอเท่านั้นส่วนพระเอกในขณะที่กำลังจะหลับน้องเย่ก็นั่งมองจนพระเอกสะดุ้งเขาถามพระเอกว่าคิดยังไงกับนางเอกพระเอกเลี่ยงจะไม่ตอบคำถามน้องเย่แรปบ่นไปเป็นชุดจนพระเอกแทบไม่ได้นอนส่วนนางเอกนั้นก็ไม่ได้นอนเหมือนกันเพราะน้องหน้าหวานก้นสนั่นภูเขาตอนเช้าพระเอกก็มาย้ายต้นกล้าปลูกชานางเอกก็คอยบริการเสิร์ฟกาแฟและดูแลพระเอกเป็นอย่างดีแต่น้องเย่ก็แต่ขัดขานางเอกเธอเลยมาคุยกับเขาเธอมีหน้าที่จับพระเอกที่อยู่หมัดเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องเย่ต้องทำคือคอยสร้างบรรยากาศให้เธอนะถึงจะถูกเมื่อพระเอกมานางเอกก็ทำเสียงแปดใส่เขาเรามาทำอาหารกันเถอะพระเอกก็คอยถ่ายวิดีโอให้น้องเย่จะมาช่วยถ่ายแต่นางเอกก็ให้เขาไปทำอย่างอื่นแล้วอ้อนพระเอกให้ช่วยเธอแท นนายเอกสอนพระเอกทำอาหาร เรียกได้ว่าจับมือสอนเลยทีเดียว พอเข้าด้ายเข้าเข็มปุ๊บน้องเย่ก็กวนไม่เลิกทำเอานายเอกรู้สึกรำคาญนายเอกไม่จุดไฟเธอก็สำลักควันพระเอกเห็นก็เข้ามาช่วย แต่น้องเย่ก็มาเป็นก้างขวางคอ ทั้งหมดเลยสำลักควันไปด้วยกัน น้องหน้าหวานบอกน้องเย่คุณทำแบบนี้ไม่มีวันสำเร็จหรอกเขาเลยชวนให้เธอมาร่วมมือกัน แต่น้องหน้าหวานก็บอกว่าเธอซุ่มดูผู้หญิงของพระเอกมา10 ปีแล้ว แล้วเธอก็ top form ที่สุดเธอไม่ต้องการให้เขาช่วย น้องหน้าหวานจะมาหยิบแยมสตรอเบอรี่ของนายเอกไปกิน พระเอกก็บอกว่าอันนี้ไม่ได้เพราะนายเอกเป็นคนทำให้เขา น้องหน้าหวานบอกนางเอกดูพิเศษกับเขามากเลยนะ พระเอกตอบพวกเราเป็นแค่เพื่อนกันนายเอกที่ฟังอยู่ก็เศร้าไม่น้อย น้องหน้าหวานพูดต่อ แต่นายเอกคิดกับเขาไปไกลกว่านั้นนะนายเอกยังไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาไม่คิดจะแต่งงานนายเอกมานั่งคิดที่พระเอกบอกน้องหน้าหวานว่าเขารักษาระยะห่างกับนายเอกไม่ดีเอง เธอก็หน้าบูดเป็นตูดลิง ต่อมาเมื่อฝนตกห้องนายเอกก็มีน้ำรั่วเธอเลยเรียกให้พระเอกมาช่วยดู พระเอกก็ไปซ่อมให้กลางสายฝน นายเอกเลยเตรียมชาแก้หวัดไว้ให้พระเอกดื่ม นายเอกถามคืนนี้เตียงเธอเปียกแล้วนอนที่ไหนดี พระเอกเลยยกห้องนอนให้กับนางเอก แล้วเธอก็ถามเขาคุณอยากจะจำวันฝนตกวันนี้ไหม มีบางเรื่องที่ฉันต้องยืนยันสักหน่อย แล้วนายเอกก็จับพระเอกมาจูบโดยไม่สนใจที่พระเอกพยายามขัดขืน เธอจูบพระเอกยังดูดดื่ม ถึงแม้พระเอกจะนั่งสมาธิมานานแค่ไหน ก็ไม่อาจต้านทานความรู้สึกที่มีให้นายเอกได้ เขาจึงจูบนางเอกเช่นกัน ในขณะที่พวกเขา featuring กันนั้น น้องเย่ก็เข้ามาขัดจังหวะ นายเอกตื่นเช้ามาเห็นพระเอกตากผ้าห่มให้ก็มองเขาด้วยอาการโดนตก เธอเข้ามาจับมือพระเอกแล้วช่วยเขาทำ พระเอกหวั่นไหวไม่น้อยจึงรีบเดินหนีไป นายเอกยิ้มคนอะไรปากไม่ตรงกับใจ พระเอกมานั่งคิดถึงตอนที่นายเอกจูบเมื่อคืน ก็พยายามเตือนตัวเองให้หยุดพอน้องเย่ขอร้องให้เขาปล่อยนายเอกไปถ้าไม่ได้จริงจังเขาไม่อยากให้นายเอกเจ็บพอมาเยี่ยมนายเอกและเศร้าเธอว่าทำได้ดีมาก แต่เขาอยากเห็นตอนจบเร็วๆส่วนอาก็มาตอบว่าพระเอกว่าเขาสร้างภาพสำนึกผิดจอมปลอมแบบนี้ไปทำไมกัน จะมาอยู่บนเขาเพื่อละทางโลกสุดท้ายก็กลายเป็นรังรัก และต่อว่าพระเอกที่เป็นสาเหตุให้แม่ต้องตายทำให้พระเอกเศร้านายเอกเรียกเขาก็เดินหนี แต่นายเอกก็เดินมา พระเอกจึงตัดสินใจพูดกับนางเอก เรื่องบางเรื่องคุณเข้าใจผิดไปแล้ว คุณเป็นเพื่อนที่มีค่ามากนายเอกยิ้มทั้งน้ำตา คุณอย่าล้อเล่นสิ หรือว่าคุณต้องการระยะเวลาก่อนเข้าสู่ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ แต่พระเอกกลับบอกว่าเขามีเพื่อนไม่เยอะ แล้วนายเอกก็เป็นหนึ่งในนั้น นายเอกถามทำไมคุณถึงดีกับฉันขนาดนี้ เป็นเพราะเขาเห็นคำขอพรที่น่าสงสารของนางเอกเลยช่วยเธอไว้ นายเอกตอบว่า แต่เมื่อคืนเธอจูบเขาเขาก็ไม่ปฏิเสธเลยนะ แถมฟินอีกต่างหากหยุดพูดได้แล้ว ฉันเชื่อในความรู้สึกของตัวเอง ฉันจะคิดซะว่าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน น้องเย่กับน้องหน้าหวานที่ยืนฟังอยู่ก็รีบไปปรึกษากัน วันต่อมานายเอกก็จะไปถามพระเอกให้แน่ใจอีกครั้ง น้องเย่จึงบอกว่าพระเอกออกไปแต่เช้าก็เป็นการยืนยันแล้วไม่ใช่หรอ เพราะเขาหลบหน้าเธอ เธอเพิ่งจะเริ่มจะยอมแพ้ไม่ได้ แต่น้องเย่ก็จับมือชวนนายเอกกลับบ้าน แล้วน้องหน้าหวานก็เดินมากับพระเอก นายเอกรีบเดินไปหาเขา เรื่องเมื่อวานคุณคิดดีหรือยัง พระเอกตอบเขาคิดดีแล้ว น้องเย่กับน้องหน้าหวานเริ่มมีหวัง พระเอกพูดต่อ ถ้าคุณขึ้นมาบนเขาเพื่อไลฟ์สดแล้วได้งาน คุณจะทำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ แต่ผมกับคุณเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้น นายเอกถามแล้วทำไมเขาถึงกลับบริษัทไปช่วยเธอ พระเอกพูดเพราะเราเป็นเพื่อนกัน เรื่องแค่นี้มันไม่ได้หนักหนาอะไร นายเอกบอกพระเอก เธอมีเพื่อนเยอะแล้ว เขาเป็นเพื่อนเธอไม่ได้ แล้วก็เดินร้องไห้ออกไป พระรองก็รีบตามไปปลอบแล้วพากลับบ้าน นายเอกร้องไห้ลั่นรถขายขี้หน้าชะมัดเธอทำอะไรลงไป น้องเย่ก็พยายามปลอบใจ นายเอกมาระบายกับเพื่อนว่าเธออกหัก แต่น้องเย่ก็โทรมาบอกว่ารุ่นน้องไปแย่งสถานที่ไลฟ์สดบนเขาของเธอ นายเอกจึงรีบตามมาทันที นายเอกมาต่อว่ารุ่นน้องที่ทำนิสัยเดิมๆ เอาแต่แกล้งเธอแบบนี้ น้องเย่เลยจะเข้าไปจัดการรุ่นน้อง รุ่นน้องเลยสาดน้ำใส่กล้อง นายเอกร้องไห้ออกมา ที่ผลงานของเธอพังหมดแล้ว ป้าข้างบ้านเลยยกโขยงกันมาปกป้องนายเอกไว้ พระเอกก็คิดจะโทรหานางเอก แต่เขาก็ต้องห้ามตัวเองไว้ นายเอกที่ขับรถอยู่เมื่อฝนตกก็คิดถึงพระเอกวันที่เธอจูบเขา นี่เธอกำลังคาดหวังอะไรอยู่ ต่อมานายเอกจึงมาเยี่ยมป้าข้างบ้านที่เคยช่วยเธอไว้ ป้าข้างบ้านเล่าว่าตอนนี้ต้นชาของพระเอกโดนทำลายหมดแล้ว นายเอกได้ฟังก็ตกใจ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปรอรับชมในตอนถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ